ครับที่ดินแสนสุขอิ่มสุวตี้ครับวันนี้เบนซ์จะพามาชมบ้านพักตากอากาศวิวภูเขาสุดสวยครับอยู่ใจกลางโซนแหล่งเที่ยวตอนนี้เราอยู่ในตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก บ้านหลังใหญ่สุดสวยมาพร้อมสวนผลไม้ภายในแปลงนะด้านหน้าติดถนนอย่างดีเลยถนนหน้ากว้างติดราวๆ44 2 เมตรเลยทีเดียวบนเนื้อที่1ไร่3งาน80ตารางวารั้วรอบขอบชิดนะครับนี่วิวภูเขานี่ล้อมรอบเลยนะบริเวณโซนด้านหน้าบ้านนะบ้านเลขที่135นะครับตัวบ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือบรรยากาศดีร่มรื่นไม้ผลเต็มแปลงเลยเหมาะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านพักตากอากาศนะสไตล์บ้านสวยวิวภูเขาหลังนี้ไม่ควรพลาดนี่ ตัวบ้าน 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขกกว้างๆห้องโถงกว้างๆ1ห้องเก็บของ 1 ห้องครัวนะ คุ้มค่าคุ้มราคาครับจากราคาเดิมเนี่ยเจ้าของขายที่8ล้านบาทปัจจุบันปรับลดลงมาเหลือ7ล้าน2แสนบาทบนเนื้อที่1ไร่3งาน80ตารางวาก็เกือบจะ2ไร่เลยทีเดียวนะครับหน้ากว้างนะติดถนนลาดยางประมาณ44.2 เมตรแล้วก็ลึกยาวเข้าไปนะประมาณ95เมตรแล้วก็110ถึง120เมตรนะครับรูปแปลนสวยนะครับอยู่ใจกลางโซนแหล่งเที่ยวแล้วก็เข้าจากถนนหลักนะไม่ว่าจะเป็นโซนตัวเมืองแมคโครโลตัสต่างๆตรงนี้เนี่ยประมาณ 4-5 กิโลเมตรนี่ก็ถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายเลย ไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศโดยรอบนะหลังนี้นี่สวยงามมากก็เจ้าของบ้านใจดีพร้อมแถมเฟอร์แถมบีมพร้อมยกกระเป๋าเข้าอยู่แล้วก็หากดูแล้วถูกใจไงสามารถมาต่อรองราคากับเจ้าของได้โดยตรงเลยป่ะเดี๋ยวเบนซ์พาไปชมบรรยากาศสวยๆสวนสวยๆบ้านสวยๆแล้วก็ได้บรรยากาศวิวภูเขาสุดสวยด้วยเช่นเดียวกันป่ะเดี๋ยวไปชมกันครับ บริเวณโซนด้านหน้าบ้านนะนี่รั้วรอบขอบชิดนะที่ดินของเรานี่ปรับถมสูงนะครับจากบริเวณข้างเคียงแล้วก็ถนนนะแล้วก็แถวนี้เนี่ยน้ำไม่ท่วมอยู่แล้วด้วยบรรยากาศดีไปในสวนเนี่ยมะม่วงกระท้อนนะครับมะไฟ ไม้ผลไม้ดองต่างนะครับ มีมากมายเลย รถยนต์นี่จอดกัน3คันนี่สบายๆเลยนะในร่มนะบ้านหลังใหญ่มากๆพื้นที่ใช้สอยรวมกันนะครับรวมกันนะพื้นที่ใช้สอยรวมกันกว่าเกือบๆจะ200ตารางเมตรเลยเพราะว่ารวมที่จอดรถด้วยตัวบ้านก็100ตารางเมตรได้ละนะแล้วก็บรรยากาศนี่วิวภูเขาสวยไหม นี่ ห่างจากเซเว่นเนี่ยประมาณ 4-5 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับเข้าจากสุพรรณิกาเนี่ยก็ประมาณ 4.5 กิโลเมตรบรรยากาศดีครับต้นไม้ใหญ่ๆนะนี่ต้นกระท้อน บริเวณโซนด้านหน้าบ้านให้ผลผลิตแล้วนะนี่บรรยากาศดีมะม่วงเยอะครับบ้านสวนสไตล์บ้านสวน ไฟ3เฟสแรงดันสูงแรงดันต่ำมีหมดเลยนะนี่อยู่ฝั่งตรงข้ามด้วย สบายสบายเลยไม่ต้องว่ากลัวจะไฟตกเลยนะครับ รั้วรอบขอบชิดนี่ผมให้ดูนะ บริเวณโซนด้านหน้านะครับตั้งแต่โซนแนวกำแพงเลยนะครับ นะตั้งแต่โซนแนวกำแพงเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะวิวภูเขา วิวภูเขาสวยๆเลยนะ นี่บรรยากาศทุ่งนา หน้าบ้านนะครับ หน้าแปลงจริงของเรานะฮะ นี่ รั้วรอบขอบชิดครับบ้านเลขที่135มาจนสุดบริเวณโซนนี้เลย นะครับ สุดบริเวณข้างเคียงเลยแล้วก็ด้านข้างนี่ก็เป็นถนนสำหรับแปลงด้านในนะครับ นะนี่ให้ดูบรรยากาศนะวิวภูเขา นะนี่ก็เป็นถนนส่วนบุคคลละนะครับตรงนี้นะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าเสียงจะดังหรือว่าไงนะก็ใช้โซนแค่ด้านในนะครับ อย่างเดียวเลยนะ ประปาไฟฟ้า มีพร้อมนะครับ บ้านเลขที่135ตัวบ้านนะทางขึ้นนะครับหน้าบ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือสวยนะนี่บรรยากาศดี เจ้าของใจดีนะก็ มาชมมา ดูได้นะครับแถมเฟอร์แถม built-in ก็คือพูดง่ายเลยว่าพร้อมยกกระเป๋าเข้าอยู่นะครับนี่วิวภูเขา นะ เดี๋ยวพาเดินชมสวนบริเวณโดยรอบก่อนนะครับ โรงจอดรถนะครับเหล็ก นะครับตรงนี้กาวไนท์ต่างๆตรงนี้นะมีกล้องวงจรปิดนะครับทั้งหมดราวประมาณ 9-10 ตัวด้วยกัน นะครับ ก็แถมให้หมดเลยนะครับไม่ได้เอาแค่2ของสะสมกลับไปนะ ตอนนี้เองนี่น่าจะเงาะนะ นี่บรรยากาศดีนะต้นไม้นะครับให้ผลผลิตหมดแล้วนะตรงนี้ นะครับ ทั้งน้ำดอส3ใบนะครับแถมให้ด้วยนะฮะสำหรับใช้ในสวนนะครับตรงนี้ นี่บรรยากาศ นะ ดีมากเลยนะบรรยากาศนะครับนี่ข้างหลังก็ต้นมะม่วงแล้วก็นี่ครับ แทงน้ำนะครับ ปั๊มน้ำสำหรับใช้ภายในบ้าน ครับ นะ นี่ ก็อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของภายในสวนนะครับ รองน้ำฝนด้วยอะไรด้วยใช้ทำการเกษตรนะครับ ตรงนี้ข้างบนมีติดสปริงเกอร์ด้วยระบายร้อนนะฤดูร้อนนะครับ ก็ช่วยลดความร้อนได้ดีเลย รั้วรอบขอบชิดนะครับตรงนี้นะ ก็ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ย ร่มรื่นนะครับ เป็นสวนเกษตรผสมผสานนะครับบนเนื้อที่1ไร่3งาน80ตารางวา นะฮะ เกือบจะ2ไร่นะครับราคาเจ้าของขายนะอยู่ที่นะฮะ7,200,000 บาทปรับลดลงมานะครับปรับลดราคาลงมาจาก8ล้านบาทก็หากดูแล้วถูกใจยังไงก็สามารถมาต่อรองราคากันได้โดยตรงนะราคาก็ยังต่อรองได้อีกได้อยู่นะฮะตรงนี้ เนี่ยวิวภูเขา นี่พามาชมบริเวณสวน โซนด้านหลังก่อนครับ บรรยากาศดีนะครับร่มรื่น นะแล้วก็ ด้านท้ายนะครับเป็นรั้วปูนนะรั้วรอบขอบชิดนะครับตรงนี้ นะก็มีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะครับ อยากจะทำสวนป่านะสวนผสม ด้านหลังเพิ่มเติมนะครับได้สบายๆเลยเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยได้วิวภูเขาค่อนข้างสวยเลย นะ แปลงนี้ก็นัดชมล่วงหน้าครับ1 ถึง 3 วันนะฮะเพราะว่าเจ้าของอยู่กรุงเป็นคนกรุงเทพนะครับก็มีหลายหลังนะครับแล้วก็เริ่ม นะฮะมีอายุมากขึ้นก็อยากจะหาคนดูแลใหม่เนาะมาช่วยดูแลต่างๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมบรรยากาศภายในบ้านครับตัวบ้านเนี่ย ก็ อายุสีต่างๆตรงนี้เสื่อมสภาพตามกาลเวลาเนาะอยากจะทาสีปรับปรุงรีโนเวทนะครับปรึกษาได้เลยนะครับเบนซ์รับเหมาทาสีเพิ่มเติมนะตอนนี้เปิดบริษัทเพิ่มเติมแล้ว นะเกี่ยวกับ รีโนเวทปรับปรุงบ้านนะครับการทาสีรับเหมาทาสีโรยตัวเช็ดกระจกตึกสูงโรงแรมต่างๆ <laughs> ขาย product อื่นไปในตัวเลยเนี่ยบ้านหลังใหญ่นะครับบ้านหลังใหญ่ นะ2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องรับแขกยกพื้นสูงนะครับนี่มีแรมทางขึ้นด้วยนะ มีคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุก็จอดรถก็สามารถนะครับแรมทางขึ้นได้นะครับสบายๆเลยไปเดี๋ยวพาเข้าไปชมบรรยากาศภายในตัวบ้านนะของเรากันเข้าไปชมบรรยากาศนะครับภายในตัวบ้านบ้านหลังใหญ่นะพื้นที่ใช้สอยเนี่ยต้องบอกว่าหลายร้อยตารางเมตรเลยทีเดียวนะครับนี่ประตูบ้านนะเป็นไม้เนื้อจริงนะเดี๋ยวให้ชมก่อนบานนี้นี่หลายหลายแสนเลยนะครับ นี่ เป็นประตูไม้สักทองนะครับ แล้วก็ภายในตัวบ้านครับ ก็แถมเฟอร์แถม built-in นะครับของสะสมส่วนตัวอาจจะไม่ได้แถมให้นะครับโต๊ะทีวีตู้นะครับ ตรงนี้แถมให้ทั้งหมดเลยนะครับฝ้าเพดานเนี่ยตัวบ้านเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ก็จะช่วยในส่วนของกันความร้อนได้ดี แล้วก็ทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่งโล่งสบายนะครับ ก็นี่ให้ชมกันนะครับ ออกโทนแนวสีชมพูนะครับบานเย็นนะครับ จะปรับปรุง renovate ทาสีนี่ตอนนี้สามารถปรึกษาเบนและทีมงานได้ครับ อิ่มสุขเพนโปรนะรับเหมา ทาสีนะครับ นี่แล้วก็เป็นสีออกโทนสีน้ำเงินนะครับ เขียวมิ้นท์นะออกแนวฟ้าน้ำทะเลนะครับ ตัดกันนะครับ ก็เป็นโทนสีโมเดิร์นนะสมัยใหม่นะครับ ห้องน้ำนะครับ มีถึง 2 ห้องด้วยกันใหญ่ ๆ เลย อันนี้สุขภัณฑ์พร้อมใช้งานนะครับ วัสดุต่างๆตรงนี้นะครับ ก็นี่เป็นหล่อเดี่ยวด้วยนะ สุขภัณฑ์นะครับ เป็นหล่อเดี่ยวด้วยนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ก็นั่งสบายครับผู้สูงอายุนะครับ การใช้งานก็ค่อนข้างสบายเลยนะครับ ในส่วนของห้อง Master Bedroom ก็นี่สวยๆแบบนี้เลยนะ ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเตียงตรงนี้แถมให้นี่ครับแถมให้หมดเลยนะครับ แถมให้หมดเลย ก็จะมีแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับที่เจ้าของขอกลับนะครับ ในส่วนของห้องรับแขกเนาะตรงนี้ แล้วก็ห้องน้ำนะครับส่วนกลาง มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ สุขภัณฑ์นะครับ พร้อมใช้งานเช่นเดียวกันนะ นี่นะ ฝ้าต่างๆก็ดูดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งห้องนอนนะครับ ตรงนี้นะแอร์ไฮเออร์นะครับ กว้างนะพูดถึงนะครับ นี่ มีแอร์ให้นะครับ 3 เครื่อง นะ แล้วก็มาดูในส่วนของห้องครัวครับนี่ฮะ ห้องครัว แถมให้ทั้งหมดเลยนะฮะพวกนี้นะอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆตรงนี้นะ built-in นะครับ hood ดูดควัน รวมถึงตู้เย็นขนาดใหญ่ อีกหนึ่งหลังนะตรงนี้แถมให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่ห้องครัว นะครับ ก็หลอดไฟอาจจะเปลี่ยนเพิ่มหลอดหนึ่ง นะครับ เปลี่ยนเพิ่มหลอดหนึ่งเท่านั้นเองครับโซนด้านหลังนะเป็นในส่วนของโซนซักล้าง มีครัว นอกสำหรับทำกับข้าวหนักๆนะด้านในเนี่ยก็คือแบบ จริงๆแล้วก็เป็นทำเป็นมินิบาร์หรือยังต่างๆเนี้ยได้นะครับหรือว่าด้านหลังเนี่ยจะเพิ่มเติมปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับมีระเบียงโซนชานด้านหลังออกไปด้วยนะครับแล้วก็ห้องเก็บของ นะครับเครื่องซักผ้าแถมให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงระบบกรองน้ำนะครับที่เห็นตรงนี้นะเครื่องกรองน้ำ แล้วก็ด้านหลังเป็นห้องเก็บของครับ อีกหนึ่งห้องแต่ว่าสามารถนะครับปรับเปลี่ยนเป็นห้อง roommate ได้เลยนะครับสำหรับ maid นะเป็นโซน maid plaza ต่างๆ ตรงนี้นะ ได้เลยนะครับเป็นห้องแม่บ้านได้เลยนะครับก็บรรยากาศดี ร่มรื่นนะครับ สไตล์บ้านสวนนะครับ ก็ในราคานะตอนนี้เนี่ยปรับลดลงมาเหลือ7,200,000 บาทครับหากใครดูแล้วถูกใจชอบใจไงก็สามารถมาต่อรองราคากับเจ้าของได้โดยตรงเลย นะครับเนี่ยบรรยากาศวิวภูเขานะครับ วิวภูเขาสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่ บรรยากาศดีใกล้ร้านค้าร้านสะดวกซื้อต่างๆนะครับ ปั๊มน้ำนะรอบบ้านมีระบบไฟต่างๆนี้ให้พร้อมเลยนะครับ ก็พูดง่ายๆเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิวภูเขานี่ล้อมรอบแปลงเลยนะฮะ ล้อมรอบแปลงเลย เข้าจากถนนสุพรรณิกานะฮะประมาณ 4.5 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ใกล้กับแมคโครนะ นี่บรรยากาศ ดีมากๆเลยนะนี่ก็ท้องทุ่งแล้วก็ที่เราเนี่ยสูงกว่าด้านข้างด้วย นะครับ กันบ้างครับสำหรับ EP นี้บ้านพักตากอากาศวิวภูเขาสุดสวยเลยนะบนเนื้อที่1ไร่3งาน80ตารางวาจากราคาเดิมเนี่ยอยู่ที่8ล้านบาทก็เจ้าของปรับลดลงมานะเหลือ7,200,000 บาทล่าสุดก็ได้คุยสอบถามกันนะเจ้าของว่าหากดูแล้วถูกใจชอบใจยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันมาต่อรองราคากันได้นะครับราคาเนี่ยยังสามารถต่อรองได้อีกนะ อยู่ในตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับในตำบลสาริการาคาที่ดินนะฮะก็จะค่อนข้างนะครับเป็นที่รู้กันว่ามันเป็นโซนแหล่งท่องเที่ยวเป็นโซนใจกลางเป็นหัวใจของจังหวัดนครนายกครับใกล้โซนแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่างเก็บน้ำคลองโบดอ่างเก็บน้ำทรายทองน้ำตก เขาน้ำโจรน้ำตกลานลักนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยปรือน้ำตกนางรองสาริกาวังตะไคร้และเขื่อนขุนด่านปราการชลครับอยู่ในรัศมี 4-15 กิโลเมตรก็ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่ใจกลางโซนแหล่งท่องเที่ยวการเดินทางสะดวกมีผู้สูงอายุก็มีแรมป์ทางขึ้นบ้าน2ห้องนอน2ห้องน้ำห้องโถงใหญ่โซนด้านหลังมีสำหรับเมดพลาซ่าห้องเก็บของก็สามารถทำให้แม่บ้านอยู่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ต้องบอกว่าเจ้าของใจดีนะแถมเฟอร์แถมพิวอินพร้อมยกกระเป๋าเข้าอยู่ในส่วนของสีบ้านอยากปรึกษาไปได้เลยตอนนี้เปิดบริษัทอิมสุขเพนโปรรับเหมาทาสีโรยตัวที่สูงอันนี้ปรึกษาเรื่องสีได้สบายๆคิดราคาพิเศษให้ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกงหรือโดนแพงนะครับหากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0923537788 นะครับโทรมาสอบถามกันได้หลังนี้รบกวนนัดล่วงหน้าประมาณ 1-3 วันเพราะว่าคุณพี่เจ้าของเนี่ยอยู่กรุงเทพก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางแล้วก็นัดกันนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับราคา7,200,000 บาทสุดคุ้มบนเนื้อที่1ไร่3งาน80ตารางวาเกือบๆจะ2ไร่นะฝากไว้ด้วยบ้านพักอากาศวิวภูเขาสุดสวยวันนี้เบลและทีมงานขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ